กินข้าวพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม กับผักอีเลิศ วันนี้อยากกินผักอีเลิศ นางเอกอยากกินผักอีเลิศ ว่าแล้วยังมาทำตาแป๋ว ชักโมโหแล้ว เดี๋ยวยกห้องแถวฟาดปาก แม่ใหญ่อันนั้นร้องเพลง แกงหน่อไม้ส้มใส่จิ้งหรีด ผักอีเลิศ คิดอยากแบบนี้ แกงหน่อไม้ส้มใส่จิ้งหรีด ก็อยากกิน ข้อยบ่สำบาย มันอันนั้น มันเป็นไข้ มันเป็นหวัดซื่อล่ะ โอ้ แซ่บ แซ่บตายคืน หัวข่า หอมหอมพี่น้อง จิ้งหรีด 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 สิไป อยากกินจิโปมเนาะ บอกก่อนเด้อค่ะ หนูนาสวีเดน คลิปอีหยังทุกอย่างข่อยก็เล่นปกติของข่อย อาจจะมี ข่อยขายสินค้าของข่อย ผู้ใดบ่มักพวกเจ้ากดผ่านเบิ่งแต่คลิปลูกข่อยกับข่อยจบเด้อ เข้าใจกัน สิหมดไหมล่ะ บางคนถามเฮ็ดจัดจานแบบใด การจัดอาหารจัดจานผัก เราไม่ใช่จัดจานอุ้ยประโคมประโคม จัดประโคมประโคมแต่เราไม่กินเราจัดจานเราต้องจัดว่าเราต้องกิน เราจะไม่ประโคม แล้วมันจะออกมาธรรมชาติสวย แฟนเพจถามมาหลาย จัดจานงาม โน่นนี่นั่น โอ้ยกิริต ตานายเนาะ ข่อยก็บ่รู้ว่า เฒ่ามากข่อยสิกินผักจังซี่ได้บ่ หมดไหมพี่น้อง อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะคะ ขี้มูกเอ้ยมันจะแตกวะ โอ๊ย ว่าปอบกินข้าว กินบ่ทันโป่งกะทิฟาดอันนี้หมดนี่พี่น้อง แซ่บแซ่บ กินลองเบิ่งเด้อ แกงจี้หรีดใส่หน่อไม้ส้ม อีกระโปมบ้านเฮานึงแซ่บ มันบ่มีผักอีตู่ นางเอกเลยใส่ผักชี กับอันผักอีเลิศ ให้กลิ่นหอม แค่นี้ก็หรูแล้วพี่น้อง จัดคนไทย คนไทยในสวีเดน แถวๆ บ้านข้อย นี่กินส้มตำแข่งกันบ่ ผู้ใดกินได้เลียนแบบ เลียนคือข้อย ให้รางวัล คิด พวกเจ้ามาบ่ อยู่แถวแวสบีเนี่ย วะ อิ่ม กินผักอิ่ม จิ้งหรีด จิ้งหรีด โอ๊ย น้ำลายแตกเว้ย พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ โอ้ย ข้อยสิยอถ้วยซด กินอาหาร กินข้าวใส่มือนี่ แซ่บกว่ากินช้อน ไปร้านอาหารข้อยก็ผู้ดีอยู่เด้อ ข้อยบ่มากินจั่งซี้คือกันล่ะเด้อ กินให้เกียรติหนังหน้าเจ้าของอยู่ ไปร้านอาหาร เหลืออยู่ครึ่งหม้อ ถ้วยหนึ่งนี่ล่ะ บ่ครึ่งหม้อ หม้อน้อย เอาไว้ให้ผัวข้อยกิน ลาวก็มัก บ่กินดอกจิ้งหรีด กินหน่อไม้ส้มกับข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะๆ กับข้าวกับอันแจ่ว แจ่วปลาแดก กับปลาแดกใส่พริกผง ผักชะพลู กินแล้วดี กินแล้วแซ่บ นางเอกอะ <laughs> ห่าลางบาดกะ <laughs> จักหน่อยห่างเทื่อกะตาดำตาทำมา เฮ็ดให้พวกเจ้าหัวซื่อล่ะ ข้อยย้านพวกเจ้า ข้อยเห็นพวกเจ้าเครียด คิดนำอมลอมอมลอม บ่อยากให้เครียด เครียดเซ็ง เครียดเซ็ง กินขนมจีน กินส้มตำ อ้วนบัดทีนี้ <laughs> เบิ่งแม่ใหญ่นี้อันตราย เอา อันนี้กระแสบอกมา เบิ่งแม่ใหญ่นี้อันตราย อ้วนไม่ไหว ไปแล้วจ้า แซ่บๆ คลิปนี้เสนอตอนอิหยังคะ เสนอตอนอิหยังคะ จิ้งหรีดกับใบชะพลูนะคะ หน่อไม้ส้มเราหาที่ไหนก็ได้ แต่ของที่มันหายากๆ ก็คือจิ้งหรีดแล้วก็ผัก คนหาคนกินบ่ค่อยเป็น ลองดูนะคะ ไปแล้วจ้า